มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Key to Success แล้วครับ รายการที่ทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีนได้ จากวิทยากรผู้ประสบความสำเร็จ และผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจกิฟฟรีนครับ วันนี้เรากำลังพูดคุยอยู่เรื่องของ House Meeting ครับ ดังนั้นไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
จะสังเกตว่าการทำ house meeting เนี่ยถ้าเรามี creative หรือมีความคิดสร้างสรรค์ house meeting จะอบอุ่นและสนุก พอ house meeting มีความอบอุ่น มีความสนุก คนจะลืมคำว่าประชุมไปเลยครับ ลืมไปเลยนะ ว่านี่กำลังประชุมอยู่ ลืมไปเลยนะว่าพี่เขากำลังบรรยายเรื่องกติกาการแข่งขันญี่ปุ่น ลืมไปเลยเขากำลัง motivate พอลืมคำว่าประชุมปั๊บเนี่ย ทุกอย่างก็ดูสนุกราบรื่นและมีความสุข แต่พอเราเราไม่ทำสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ย เวลาเราจะไปชวนคนมาคำว่าประชุมนี่ถามจริงๆ ได้ยินแล้วคิดยังไง หนึ่งอยากจนตัวสั่น พอได้ยินเขาชวนไปประชุม โอ้อยากจนตัวสั่น กับได้ยินว่าประชุมแล้วแบบอีกแล้วเหรอ ต้องไปด้วยเหรอ แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง เพราะว่าคำว่าประชุมเนี่ยมันมีอาถรรพ์ ถูกไหมครับคำว่าประชุมบรรยาคำว่าประชุมเนี่ยความหมายของมันคือมีความเป็นวิชาการ และความหมายของมันคือมันมีความเครียดปะปนอยู่ แต่ถ้าคำว่าไป meeting กันไปปาร์ตี้กันมันมันดูเบาขึ้นไหมครับ เบาขึ้นนะ ท่านก็ต้องพยายามใช้คำเพื่อสร้างบรรยากาศด้วยนะครับ เวลา เวลาในการจัดก็ไม่ควรเกินสองชั่วโมง ถามว่าทำไมครับ ไม่งั้นดึกไป หรือไม่งั้นมันก็น่าเบื่อเกินไป ผมว่าสองชั่วโมงเนี่ยกำลังดี แต่ต้องเป็นสองชั่วโมงที่ได้อรรถรส ได้ครบเครื่อง ได้น้ำได้เนื้อ ถ้าถ้าเป็นความน่าเบื่อเนี่ยครึ่งชั่วโมงคนก็อยากลุกนะครับ แต่ถ้ามีความน่าสนใจสองชั่วโมงคนยังนั่งอยู่ แล้วก็ยังอยากให้จัดต่อ นี่นี่คือตัวอย่าง เพราะฉะนั้นท่านต้องหากิมมิคหาวิธีการทำอย่างญี่ปุ่นเนี่ยท่านต้องไปคิดกลยุทธ์การปลุกกระแสในทีมของท่าน ท่านจะทำหมวกก็ได้ทำเสื้อยืดก็ได้ทำผ้าพันคอก็ได้ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน จะทำแจ็คเก็ตก็ได้ หรือจะทำเข็มกลัดอะไรของท่านแล้วแต่เลย นี่คือวิธีการที่จะทำให้ท่านเกิดบรรยากาศนะครับ ในทีม เน้นความเป็นกันเอง แล้วก็ไม่เป็นทางการมากนัก คำว่าไม่เป็นทางการไม่ได้หมายความว่าดูตลกซะจนดูเสียสตินะครับ แต่มันต้องมีความรีแลกซ์แบบน่ารักน่ารัก มีความสบายๆแบบพอประมาณ House Meeting ในความคิดของผม ผู้พูดถ้าเป็นผู้ชายจึงไม่ควรผูกไท อ้าว ถามว่าทำไม ท่านว่าถ้าท่านทำ house meeting แล้วบอกเน้นความสบายๆเป็นกันเอง มันไม่ใช่งานประชุม ผู้พูดผูกไทขึ้นมาเนี่ย ท่านว่าความเกรงเกิดขึ้นไหมครับ โอ้มานั่งฟังคนผูกไทนี่ตัวมันแข็งเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดอาเราใส่เสื้อเชิ้ตปลดกระดุม หรือเราอาจจะใส่แจ็คเก็ตคลุมสบายๆ บรรยากาศมันก็ relax ขึ้น ท่านแต่งตัวสบายได้ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า smart casual คือดูสบายแต่ยังดูดีอยู่ฉะนั้นการแต่งตัวในบรรยากาศของการทำ house meeting เนี่ย ก็ต้องแต่งตัวให้ดูเป็นนักธุรกิจแต่แบบ relax สบายๆนะครับ แบบ relax สบายๆ เน้นความเป็นกันเองไม่เป็นทางการ วัตถุประสงค์มันจะทำให้เครือข่ายเติบโตเร็วขึ้นครับ มีการสาธิตผลิตภัณฑ์อ่าอันนี้เป็นสีสันในการทำ house meeting ได้ไหมครับ ได้ ผลิตภัณฑ์ควรจะมีการโชว์และมีการสาธิต การสาธิตผลิตภัณฑ์หลายคนหลายคนบอกว่า โอ้ต้องเป็นทำการทดลองซื้อบิ๊กเกอร์ซื้ออะไรมาหรือเปล่า ไม่ครับ เดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเยอะเอาผลิตภัณฑ์ที่บ้าน ให้ลองทาเป็นการสาธิตได้ไหมครับ ได้ ให้ลองดมเป็นการสาธิตได้ไหมครับ ได้ ท่านอย่าไปยึดติดว่าต้องซื้ออุปกรณ์ ต้องมีแก้ว ต้องมีน้ำยา ต้องโอ้โหสารพัดไม่ต้อง บางทีพกตัวอย่างสินค้า มีน้ำหอมให้ลองฉีดสาธิตไหมสาธิต มีแป้งให้ลองทาสาธิต มีครีมให้ลองสัมผัสเนื้อ นี่ก็คือสาธิต การสาธิตไม่ได้หมายถึงการทำการทดลอง แต่การสาธิตหมายถึงการให้เขาได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า หยิบลองดม หยิบลองดม ทาถูอะไรสารพัดเนี่ยนะครับ นี่แหละ การสาธิตจึงจำเป็นต้องมี ดังนั้นทุกครั้งท่านควรจะต้องมีเรื่องราวของสินค้าเข้าไปปะปนอยู่ในการทำ house meeting ด้วย ทีนี้พอท่านจะมีเรื่องราวของสินค้าเนี่ย ท่านก็ต้องควรทำให้สินค้าดูมีคุณค่าในตัวของมันเอง สินค้าเนี่ยจะดูดีขึ้นอยู่กับตอนท่านหยิบมาตั้ง ท่านหยิบมาอะไร หยิบมาวางยังไง บางคนวันนี้เราจะทำ house meeting กัน ยกตะกร้าขึ้นมาอันหนึ่ง ในตะกร้านั้นด้วยความที่เราเป็นคนขยันมาก มันก็เคลอะไปหมดเลยนะครับ ขวดที่จะหยิบขึ้นมา ให้เขาได้มีการทำการทดลอง ก็ผ่านมือมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันมือ ขวดก็ด่าง ฝาก็เปื้อน ครีมก็เยิ้ม ตะกร้าก็เยิน ยกขึ้นมาปั๊บ คุณค่าของการสาธิตสินค้าเกิดไหมครับ ไม่เกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านจะมีชุดสาธิต หรือถ้าท่านจะมีจุดในการ display ท่านต้องพิถีพิถันในการเลือกซื้อกระเป๋าที่จะใส่ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ กระเป๋าเน้นนะครับ ไม่ใช่ถุง ถ้าจะสาธิตผลิตภัณฑ์ ซื้อกระเป๋า หากระเป๋าดีๆมาใส่ บางคนเป็นถุง และก็เป็นถุงที่โอ้เขาภูมิใจมาก อาจารย์พี่ขยันมากดูสิครับ หูจะขาดอยู่แล้ว มันก็เปื่อยไปหมด เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะ ชุดสาธิตสินค้ามีผลในการทำให้คนฟังเกิดความสนใจไหมครับ มี ดังนั้นต้องระมัดระวังการดูอุปกรณ์ในการสาธิต ให้มันดูแล้วสะอาด ดูแล้วเหมาะสมนะครับ ครีมเนี่ยบางทีเราสาธิตการขัดเนี่ยทั้งมือเราก็ดีเนี่ยบางทีถ้าเราดูไม่เป็นคนที่ดูเราอยู่เขาก็บอกว่ากรุณาเอาครีมไปขัดขวดมันเองก่อนได้ไหมคะนะครับ คือนอกจากมันจะขัดหน้าเราได้ดีแล้วมันควรจะไปขัดขวดมันด้วยนะครับเพราะรู้สึกครีมมันขวดมันเริ่มเขอะกว่าหน้าเราแล้ว นี่คือตัวอย่าง จากนั้นเราก็พยายามฝึกพัฒนาทีมงานในการสร้างสายสัมพันธ์ ต้องบอกว่าท่านต้องปลูกฝังค่านิยมว่าการทำ House Meeting ถือเป็นหนึ่งหนึ่งในความเป็นมืออาชีพของคนที่จะเป็นนักธุรกิจเครือข่าย จริงไหมครับ นักธุรกิจเครือข่ายต้องผ่านการพูดกับคน สามถึงห้า คนให้ได้ดี ไม่จำเป็นต้องมาจับไมค์ในตอนแรกหรอก แต่จำเป็นต้องพูดกับคน สามถึงห้า คนได้ บางทีเราเริ่มจากวงเล็กก่อน คนจะเป็นคนจัดประชุมเนี่ย ถ้าอยู่ดีๆมาเริ่มวงใหญ่เลยเนี่ยเขาก็จะประหม่าแต่ถ้าเราเริ่มจากวงเล็กนั่งคุยกับคน สามถึงห้า คน ภาษาอังกฤษเขามีคำหนึ่งคือคำว่า eye contact eye contact หมายความว่าผู้พูดที่มีความมั่นใจจะเป็นคนไม่หลบตาคน ผู้พูดที่ขาดความมั่นใจจะเป็นคนที่หลบตาคนมากกว่าสบตาคน ดังนั้นเนี่ยความมั่นใจหรือพลังของผู้พูดจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ eye contact ของเราต่อหน้าคน สาม คนต่อหน้าคน ห้า คนดูแล้วมีพลัง พอเราฝึกและเราพัฒนาทีมงานเนี่ยทีมงานเขาก็จะดูเราเป็นตัวอย่างเสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มทำตามนะครับฉะนั้นการเตรียมงานก่อนการจัดทำ house meeting พวกนี้เนี่ยเราเตรียมครั้งเดียว ถ้าอยู่ตัวทีมเป็นระบบปั๊บมันก็จะดำเนินของมันไปได้เรื่อยๆ เช่นเราจะแบ่งหน้าที่กันนะ สมมุติว่าเดือนหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งจัดที่ศูนย์ ใครจะทำหน้าที่ในการเตรียมข้อมูล ใครจะทำหน้าที่ในการเชิญคน เอาล่ะ การทำ house meeting มันมีสองแบบ house meeting เชิงรับกับ house meeting เชิงรุก house meeting เชิงรับเป็นยังไง แต่งตัวใส่สูทออกจากบ้านไปที่ศูนย์นั่งรอคนมาฟัง นี่คือ house meeting เชิงอะไรครับ เชิงรับ ฉันไปนั่งแล้วนะ ฉันจะไปพูดแล้วนะ พอไม่มีคนมาคนอื่นเนี่ยไม่รู้หน้าที่ ฉันอุตส่าห์จะมาพูดแล้ว ไม่มีใครมาฟังสักคน อันนี้เชิงอะไรครับ เชิงรับ เชิงรุกล่ะ ต้องโปรโมท ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใส่สูทแล้วไปนั่งรอพูด แต่ต้องโปรโมทเฮ้ยน้อง เนี่ยเดี๋ยววันเราจะมีกันวันนี้พี่จะพูดเรื่องนี้ น้องพาคนมานะ น้องถ้ามีทีมไหนอย่าลืมนะ ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยทำเอกสารทำใบปลิว แนะนำโปรโมทล่วงหน้า นี่คือเชิงอะไรครับ เชิงรุก การทำ house meeting ไม่ใช่แต่งตัวไปนั่งรอคนมาฟัง แต่ต้องแบ่งคนไปเชิญคนมาฟัง นอกเหนือจากนั้นแล้วเราก็ต้องพยายามเช็คความพร้อม เตรียมผลิตภัณฑ์ ชุดสมัครอาจจะมีไว้ด้วยนะครับ กรณีที่ถ้าเกิดว่าเราประชุมแล้วมีคนสนใจ หลายคนไปตกม้าตาย เตรียมทุกอย่างดีหมด ยกเว้นไม่มีอะไรครับ ไม่มีชุดสมัคร แม่เสียดาย ไม่ได้เอาชุดสมัครมา นี่ นี่ก็เตรียมทุกอย่างดีหมด มาตกม้าตายตอนไม่ได้เตรียมชุดสมัคร หลังจากจัด House Meeting เสร็จแล้ว เราก็สอบถามความเข้าใจของเขาว่าวันนี้มีข้อสงสัยอะไร ยังกังวลใจเรื่องอะไรอยู่บ้าง พร้อมทั้งเน้นย้ำเรื่องเป้าหมายและ motivate หรือจูงใจนะครับ การทำงานในภาคสนามก็จำเป็นต้องแนะนำนะครับ เบื้องต้นอย่าแนะนำวิธีการยากๆ แต่ให้แนะนำวิธีการอะไรก่อนครับ ง่ายๆก่อน ง่ายที่สุดคือเริ่มต้นจากการซื้อสินค้าไปใช้ ถ้าเราชอบเรามาดูว่าเราชอบตัวไหน สินค้าเนี่ยหลักๆ ถ้าเราจะเริ่มต้น เราเริ่มต้นจากสินค้าที่เราชอบก่อนใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็เริ่มต้นไปยังสินค้าที่ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังชอบ จากนั้นก็ขยับมาในสินค้าตามกระแส แล้วก็มาต่อด้วยสินค้าที่ไม่มีคู่แข่ง สรุปแล้วเวลาเราจะ train เขาเนี่ยเรื่องของสินค้าจะมีอยู่ สี่ อย่าง สินค้าที่เราชอบ สินค้าที่ลูกค้าชอบ สินค้าที่อยู่ในกระแสนิยม และสินค้าที่เรามีแต่คู่แข่งไม่มี ถ้าเราทำความเข้าใจกับหมวดหมู่ของสินค้าได้ downline ที่มาประชุมกับเราเขาก็จะเริ่มวิเคราะห์เป็นและว่าเขาจะต้องเริ่มต้นยังไงนะครับ บทบาทหน้าที่บางทีเราก็มีคนที่จะพูด บางทีอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็น meeting กลุ่มเล็กๆ พิธีกรนำเสนอเรื่องบริษัท เรื่องแผน เรื่องผลิตภัณฑ์ แล้วก็การ motivate บางทีเราก็อาจจะใช้คนประมาณสัก สอง คนในการจัดทำ House Meeting ของเรานะครับ เอาล่ะ ประโยชน์นอกเหนือจากนั้นเนี่ยครับ จะได้เรื่องสายสัมพันธ์ครับ เวลาเราจะวางแผนการทำ House Meeting เนี่ย แน่นอนที่สุด สายสัมพันธ์ระหว่าง Upline กับ Downline จะได้มีโอกาสวางแผนทำธุรกิจกันไหมครับ วางแผน คนมี downline ขยันเนี่ยจะขี้เกียจไม่ได้นะ เพราะว่า downline ขยันเนี่ย ถ้า upline ขี้เกียจเนี่ย มันเหมือนมันจะคนละขั้วกันเลยนะครับ ถ้าเรามี downline ขยันจะสังเกตว่า upline จะขยันตามไปด้วย ถือโอกาสในการวางแผนทางธุรกิจร่วมกันนะครับ เรียนรู้เรื่องบริษัทสินค้า
เดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวพี่ผมเอาโต๊ะลงมานะโต๊ะออกมานี่
ที่สำคัญ ในการทำ House Meeting
แต่ว่าถ้าเอาวางไว้นี่อาจจะไป
ต้องไม่ละเลยที่จะพูดทั้งวิธีการและพูดทั้งประโยชน์
เพราะเดี๋ยวพี่ แบบนัดถ้าเขาจะเอาโต๊ะใหญ่เข้ามา
ไม่ใช่ให้แต่เขาทำแต่ต้องพูดสิ่งที่เขาจะได้อะไรด้วยครับ ได้รับบางทีไปพูดแต่เคี่ยวเข็นให้เขาทำแต่ลืมพูดประโยชน์ที่เขาจะได้รับ เขาก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อย
พี่ก็เสวนา
ต้องให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ เรื่องโปรโมชั่นใหม่ๆของบริษัทท่านก็จำเป็นที่สามารถเอามาสื่อสารได้
ตอนแรกพี่ต่อบอกวันนี้มีเสวนาอุ้ยสบายแล้ววันนี้
นะใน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 การประชุมกลุ่มย่อยของเรานะครับ นอกเหนือจากนั้น เทคนิคหนึ่งที่เราจะใช้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมที่บ้านของเราหรือที่ไหนก็ตามแต่ บางทีก็จะมีไวท์บอร์ดนะครับ ไอ้ไวท์บอร์ดเนี่ยก็คือกระดานขาวๆเนี่ย หลายคนบอกโอ้จะต้องมีไวท์บอร์ดไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยหรือเปล่า
มีคุณหมอ มีเค ดูแค่นี้
บางบ้านเนี่ยผมเห็นเขามีเป็นไวท์บอร์ดไซส์เล็กครับ
มีสองอ๋อ มีเค มาแต่งหน้า
ไวท์บอร์ดไซส์เล็ก คือเขาขี้เกียจเขียนใส่กระดาษเอ
ส่วนใครคนหนึ่งอะไม่รู้
สี่ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขานั่งที่โต๊ะ แทนที่เขาจะเขียนใส่กระดาษเขาก็เอาไวท์บอร์ดมา
ใช่เพราะมันมีสตูในตัวไง
แล้วก็เอาปากกาไวท์บอร์ดมาเป็นไงครับ
ไม่นอนใช่ ก็เป็นหมอมือสอง
มาเขียนเขียนเสร็จก็มีแปรงอันนึงทำอะไรครับ ลบ มันก็ดูสะดวกดีนะ แต่คนจะใช้ไวท์บอร์ดเนี่ยต้องฝึกครับ ฝึกคือบางทีไม่ชินกับการจับปากกาไวท์บอร์ด เพราะด้ามมันเป็นไงครับ ด้ามมันใหญ่ ฉะนั้นเวลาเขียนก็ต้องฝึกด้วย ลบอันนี้ให้ดี ก็ต้องแบ่ง เวลาเราจะจัดประชุมกลุ่มย่อยเนี่ย เราต้องซ้อมการเขียนไวท์บอร์ด
อ๋อลง
หลายคนบอกโอ๊ยอาจารย์โอเวอร์หรือเปล่า
อะไร
ไม่ได้ซ้อมเขียนหนังสือครับ ซ้อมการเรียงว่าจะเขียนเรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลัง
ใช่อ๋อพี่ต่อมา
ถ้าบางคนมีไวท์บอร์ดแต่เขียนสลับเรื่องไปมาดูมั่วไหมครับ
พี่ต่อมาทั้งของพี่เอทั้งของคุณหมอ เป็นไฟล์เดียวกัน
มั่วมั่วและงง เพราะฉะนั้นเอกสารที่เราจะใช้ต่อไปก็เป็นโบรชัวร์ เป็นใบปลิว เอกสารชุดสมัคร บางคนจัดประชุมกลุ่มย่อย ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สองตัว หนึ่ง บางคนผ่านโน้ตบุ๊ก สอง บางคนผ่าน iPad บางคนถ่ายรูปแคตตาล็อกโหลดใส่เข้าไปใน iPad แล้วถึงเวลาใช้ iPad เปิดสไลด์ฟืบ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 นี่เข้าใจใช่ไหมครับ ฟืบ ผมไม่ควรพูดคำว่าฟืบเลยนะ แลดูไม่เป็นคนกรุงเทพยังไงไม่รู้นะครับ เปิดสไลด์หน้าที่หนึ่งหน้าที่สองหน้าที่สามอ่ะเปิดเปิดเปิดมันก็ไหลไปอ่ะพูดว่าไหลไปทีละหน้าไหลไหลไปทีละหน้า ก็ถือว่า iPad สามารถจัดประชุมได้ไหมครับ โอ้โห บางคนเขาใช้ iPad เลย โหลดเข้าไปไฟล์เส้นขอบฟ้า บางคนโอ้ไม่น่าเชื่อครับ ใช้โทรศัพท์ของตัวเองเข้าไปในเว็บไซต์ของ Giffarine แล้วก็อธิบายเรื่อง Giffarine ผ่านเว็บไซต์ของ Giffarine นั่นแหละ ได้ไหมครับ นั่นมันมีตัวช่วยไง บางทีเราไปแนะนำธุรกิจเราเราไม่มีอุปกรณ์พวกนี้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยเครื่องมือที่ทันสมัยเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือสินค้าที่จะใช้เนี่ยถ้าเราพกไปเราก็อาจจะเลือกสินค้าที่ราคาไม่สูงก่อน
โน้ตบุ๊กลงมา
เพื่อให้คนที่เข้ามาฟังเราใหม่ๆ สามารถซื้อแล้วไม่ไม่ลำบากใจเข้าใจไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวค่อยต่อ
ถ้าท่านจะทำ house meeting ท่านเปิดฉากปั๊บท่านเล่นของที่มันหนักเกินไปเนี่ย
ก็เดี๋ยวยกลงมาแล้วก็ไหล เแค่
บางทีถ้าผู้มุ่งหวังมีกำลังซื้อก็ดีไป
แค่สอบถาม
แต่พื้นฐานที่ท่านจะคุยกับเขา house meeting ครั้งแรกในความคิดส่วนตัวนะ เขาควรจะได้ของที่เขารู้สึกเขาไม่ต้องที่จะต้องลำบากใจมากจนเกินไป จะเกิดการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเอาละครับ ผมก็คิดว่าเรื่องราวที่ผมพูดเนี่ยจริงๆแล้วยังมีต่อนะครับไว้เดี๋ยวผมค่อยมาต่อในเรื่องนี้ขั้นตอนการทำงานหลังจากการจัดทำ house meeting แล้วว่าถ้าเราทำ house meeting เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรต่อดี เพื่อเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกัน ไว้เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราค่อยมาคุยกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวพบกับสิ่งที่น่าสนใจในช่วงต่อไปครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเทคนิค House Meeting ครับ เทคนิคนี้นะครับจะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีนได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ เพราะการพูดหนึ่งครั้งของท่านนั้น สามารถสร้างให้คนนั้นเข้าใจเรื่องราวของกิฟฟรีนได้หลาย ๆ คน ดังนั้นทีมของท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับนำเทคนิคไปถ่ายทอดให้กับทีมงาน เพื่อให้ทีมงานของท่านประสบความสำเร็จได้เหมือนท่าน แต่ท่านใดติดตามชมไม่ทันไม่เป็นไรครับ ก็สามารถที่จะเข้าที่ Facebook ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel หรือเข้าที่เว็บไซต์ของเราครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม นะครับ ท่านสามารถที่จะโหลดคลิปย้อนหลังได้ หรืออยากจะเขียนแนะนำรายการนะครับ สามารถเขียนอีเมลมาหาผมได้ที่ key to success at giffarine channel dot com ครับ เทคนิคเพื่อความสำเร็จครับ ยังมีอีกมากมาย รายการ Key to Success จะไปค้นหามาให้ท่าน เพื่อให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจกิฟฟรีน วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ